จะมาให้ดู Ava bedroom นะคะ นี่ตัวนี้ช่วยชับๆนะคะ
เออตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้พี่เนทให้เฮ้ยอันนี้อันนี้สำคัญ อันนี้หลายคนไม่รู้ อันนี้พี่เนทก็ไม่รู้
ฝากกดติดตามช่องเอวาด้วยนะคะ ยังไม่กดอีกเหรอ ยังไม่กดอีกเหรอ โห ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflow Ava เกือบหมุนไม่ทัน <laughs> วันนี้มาดูสวยมากนะคะ เพราะว่าเอวาจะมาเปิดห้องนอนตัวเองครั้งแรกในช่องของตัวเอง
โอ้โห นี่คือครั้งแรกที่เคยเปิดใช่ไหม
ใช่ แล้วรู้ไหมคะใครเป็นช่างกล้อง
สวัสดีครับจากกลางกล้องครับ
<laughs> ช่างกล้องก็คือร้องเพลงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เฮ้ย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคือเป็นช่างกล้องส่วนตัวไปแล้ว
อยากให้เธอเลย
แล้วก็ไม่ได้ค่าจ้างด้วย ก็วันนี้นะคะจะมาเปิดห้องนอนของเอวาให้ดูค่ะว่า มีอะไรบ้างหลายคนน่าจะอยากเห็นว่าห้องนอนเอวามีอะไรบ้าง ก็จะได้มาดูพร้อมกันเลย ขึ้นไปดูกันเลยไหม ก็อย่างแรกนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าอันนี้คืออะไร นี่คือยันนะคะ ที่อาม่าเอามาติดให้กันสิ่งไม่ดีเข้าห้องอะไรแบบนี้ แล้วก็มีรูปเอวากับเอิญด้วย
อันนี้ โอ้โห
นี่คือเอวาตอนแบบประมาณสิบสองขวบ
โห นานมาก
อันนี้คือก่อนใส่ดัดฟันก่อนแบบทุกอย่างเลยคือเปลี่ยนไปเยอะมาก อันนี้คือจำได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลี พี่เดชพร้อมไหม
พร้อม พร้อมเลย
Let's go เข้ามาถึงห้องนอนเอวาแล้วเย้ก็เริ่มจากโซนแรกนะคะ
จัดไป
ใครก็ตามที่เข้ามาอย่างแรกที่เห็นก็คือเก๊ะเก่าๆอันนี้นะคะ ที่เอวารักมากเพราะว่าใส่ของได้แบบทุกอย่างบนโลกใบนี้ แล้วของเอวาก็คือมีทุกอย่างบนโลกใบนี้จริงๆ แล้วก็
โอ้ยเนทชอบวันนี้
ชอบอันนี้ไหมพี่เดชแปลว่าอะไร
ความฝันของเราสามารถเป็นจริง ถ้าเรากล้าที่จะตามล่าความฝัน
สิบเต็มสิบถูกต้องค่ะ
ก็เลยต้องกล้าแล้วก็มันจะเป็นจริง
ใช่ เพราะว่าเอวาเป็นคนที่เชื่อในความฝันมากๆ แล้วก็อย่างที่รู้ว่ากว่าจะเข้าวงการได้ใช่ไหมสิบปีเลยกว่าครอบครัวจะอนุญาตชอบวอลต์ดิสนีย์มาก เพราะเขาทำให้เรารู้สึกว่าแบบอย่าหยุดที่จะเชื่อในความฝัน แล้วก็จริงๆ เอวากับพี่เนสามารถการันตีได้คนที่มีความฝันทุกคนคือแบบถ้าเราเชื่อและไม่ยอมแพ้วันหนึ่งมันจะเป็นจริงจริงๆ
ผมเคยได้ยินว่าถ้าคุณมีความฝันแค่ฝันอย่างเดียวมันไม่พอ คุณต้องตั้งเป้าหมาย แล้วแค่เป้าหมายไม่พอ คุณต้องลงมือทำสม่ำเสมอ เพราะถ้าคุณแค่ลงมือทำแล้วยอมแพ้มันไม่จริง ก็เลยมีความฝันตั้งเป้าหมายและลงมือทำนะครับทำสม่ำเสมอและมันจะเป็นความจริง
ใช่ โอเค ไปต่อ
โอ้โห นี่คือห้องแต่งหน้า
ใช่ นี่คือโต๊ะแต่งตัวของเอวานะคะ ก็จะมีของที่เอวาใช้ก็ไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ควรจะมองเอวาตัวนี้หรือมองเอวาตัวนี้
หลายครั้งก็คุยกับตัวเองมันไม่มีคนคุยด้วย วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง วันนี้อากาศดีมากเลยจอนนี่ จริงเหรอซาร่า จริงสิ วันนี้จอนนี่สบายดีไหม ผมสบายดีมากเลย ผมคิดถึงคุณทั้งคืนเลยเนอะ จริงเหรอจอนนี่ค่ะนะ โอเคคราวนี้
อะไร
อยากให้เห็นมากคือตู้เสื้อผ้าของเอวาหลายคนเห็นว่าเอวาใส่ชุดเดิมตลอดเวลาอันนี้คือเปลี่ยนให้นะคะเพราะว่าแบบอยากสวยบ้าง
อ่า เออน่ารักจริงชุดนี้น่ารักมาก
อยากบอกก่อนว่านี่คือชุดที่เอวาชอบใส่เอวาจะชอบอะไรที่หวานๆนะคะก็คืออะไรก็ตามที่เราไม่ต้องใช้สมองคิดเพราะว่าแบบสมองไม่ค่อยมีไม่ใช่หรอกจริงๆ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 เอวาเป็นคน
<laughs> เล่นเองนะเล่นเองนะ
mix and match ไม่เก่งหลายคนจะรู้หนูเป็นคนที่อย่างอันนี้ก็คือชอบใส่อะไรที่แบบเซ็ตมาให้เราเลยฉะนั้นเอวาก็ไม่ต้องคิดเองเพราะว่ามีเสื้อมีกางเกงครบเลยสบายใจ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็ได้แล้วชุดหนึ่ง ชุดเอวาส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ชอบแบบ crop แขนยาวบ้างแต่ก่อนชอบใส่แขนสั้นแต่ตอนนี้อยู่กับพี่เนทต้องแขนยาวเพราะว่าเจอแดดแบบหนักหน่วงมาก
<laughs> เจอแดดเจอแดดและนูเต็มที่เลยลุยโคตรภูมิใจเลย
พอไปทรมาน เอ อ ทรมานมากอะทุกคนพูดจริงเขาก็
ประสบการณ์ชีวิตนะครับหนู
ใช่นี่
สิ่งแรกที่ในสังเกตนะครั้งแรกที่เห็น นี่ เสื้อ mymatenate ชอบ
จะบอกว่าตอนนี้มีเสื้อพี่เนทเยอะมากเพราะพี่เนทให้นะคะนี่ Rise by mymatenate นะคะ
เท่
เท่แต่เขาไม่ทำขายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าบอกแล้วว่าอันเนี้ยดีไซน์เนี้ยเท่จริง ใช่อันอันเนี้ยเท่แล้วก็นี่มีเสื้อที่แฟนคลับทำให้ด้วยน่ารักมากๆเลยเป็นสีสามนะคะเอิมเอิมเอวาเอิญน่ารักมากแล้วคนอาจจะงงว่าอุ้ยทำไมมีแต่เสื้อยืดทุกคนดูแป๊บนึงก่อนที่จะพูด
<laughs> เฮ้ยอันนี้เสื้อที่เนททำที่กระบี่
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้หนูทำให้พี่เนทแต่พี่เนทไม่เอาสวยนะเพราะพี่เนทชอบสีม่วง
โนทำให้ทำให้เนทดูแย่เนทจะเอาแต่ว่ามันเล็กขึ้นไปอ่ะให้เนทใส่ไหมจะเห็นว่ามันเล็กแค่ไหน
ก็ไม่แย่นะ จะให้ทุกคนดูนะคะว่าแล้วคนจะงงทำไมมีแต่กางเกงแบบเดิมเพราะนี่จะให้ดูเอวาชอบมากๆนะคะคือเอวาจะมีกางเกงแบบยางยืดแบบนี้แล้วเวลาซื้อครั้งหนึ่งเอวาจะซื้อประมาณสิบตัวนะคะ
ดีเลยอันละเท่าไหร่ครับหนู
จริงๆ ประมาณร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งจำไม่ได้ก็คือชอบมากๆเพราะมันใส่สบายแล้วแบบมันเป็นตัวเองมากบางคนถามว่าแบบเฮ้ยเอวาไม่อาบน้ำหรือเปล่าเอวาอาบน้ำทุกคืนแล้วเอวาเป็นคนที่ไม่ว่าจะเหนื่อยจะถ่ายงานถึงตีสามตีสี่แล้วตีห้าต้องไปถ่ายงานต่อก็จะกลับมาอาบน้ำไม่มีทางที่จะไม่ล้างหน้าแล้วอาบน้ำเมียนนอนไม่ได้เสื้อยืดขออวดแป๊บนึงมีแบบเสื้อ
สุดยอด
เสื้อแบรนด์ของบ้านด้วยแต่ว่าไม่มีขายนะคะ <laughs> ให้ดูคนอยากได้
แอนตาซีเลย
คนอยากได้เยอะมากแต่ยังไม่มีขายเดี๋ยวไม่รู้จะเปิดขายอีกเมื่อไหร่ซาร่าก็มีนี่แล้วที่ใส่ก็คือตรงนี้แหละคือไม่รู้มีชุดเยอะทำไมปกติก็ติดแค่นี้กับกางเกงกางเกงขาสั้น โอเคก็พามาดูตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะก็พามาดูตรงนี้นะคะนี่ก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำก็คือรูปเอิญกับเอวาเหมือนเดิมนะคะแล้วเอวาเป็นคนที่ชอบติดคำคมไว้มากๆเส้นทางที่อาจจะมีแบบผูกขาดหรืออุปสรรค
เฮ้ยอันนี้ดีมาก ทุกเส้นทางก็นำไปสู่ความสุขนะครับเฮ้ยชอบ
และนี่ก็คือภาพเรื่องนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญมากในชีวิตเอวาเลยก็เล่นกับผู้หญิงที่ทำตามความฝันอยากเป็นนักแสดงแล้ววันหนึ่งเขาก็ทำทำได้สำเร็จโอเคคราวนี้ถึงที่สำคัญตื่นเต้นจังเลย จะมาให้ดู เอวา bedroom นะคะ ห้องนอนของเอวานั่นเอง ขอเข้าหน่อยค่ะ
ได้เลยเจ้าหญิงเอวาเสด็จแล้ว
เดินเดินเดิน Welcome to my bedroom ห้องนอนของเอวานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเตียงเป็นเตียงที่นุ่มมากๆ แล้วก็ทำมาจาก memory foam นะคะ คือการนอนเรานอนประมาณแบบเกือบสิบชั่วโมง ทุกคนเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเลือกเตียงที่แบบทำให้กระดูกเราไม่มีปัญหา แล้วนอนหลับสบายก็เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ
โอ้นิ่มจริง
ใช่ <laughs> ชอบมากเตียงนี้
นิ่มจริงๆเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตุ๊กตาเยอะมากๆ เพราะว่าเอวาเป็นคนสะสมตุ๊กตานะคะ อย่างอันเนี้ยจะเป็นแบรนด์จาก Jelly Cat เอวาชอบมากจริงๆ มันเป็นแบรนด์ที่ขายที่ Harrods ที่อังกฤษนะคะ ก็จะบางทีก็คือจะสั่งมาจากต่างประเทศเลย แล้วทุกตัวก็จะมีเรื่องราว อย่างตัวนี้ก็คือคุณพ่อซื้อให้นะคะ คือทุกตัวจะแบบมีเหตุผลว่าทำไมถึงมีโอกาสได้อยู่บนเตียงของเอวา อย่างเช่น มีตัวหนึ่งที่เนทให้ นี่ตัวนี้ชื่อชับชับนะคะ
เออตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้พี่เนทให้ ตายนะ
เอ้ยเอ้ย
ตายนะ
เอ้ยถ้าจะตีแบบนั้นเน็ตเอากลับบ้านดีกว่าใจร้าย
ตุ๊กตาทุกตัวก็คือมีความหมายส่วนมากคือแฟนคลับให้เกือบทุกตัวเลย เวลางานวันเกิดงาน meet and greet ว่ามีงาน ทุกคนว่าเอวาชอบตุ๊กตาแล้วแบบทุกคนก็รู้ว่าเอวาชอบ Jellycat เขาก็จะซื้อมาให้ และอีกอย่างหนึ่งคือเอวาเป็นคนที่กลัวผีมาก
อยากเจอไหม
ไม่อยากเจอพี่เนททุกวันก็เหมือนผีแล้ว โอเค ก็คือเอวากลัวผีมากแล้วเอวารู้สึกว่าพอมีน้องๆอยู่รอบๆ มันจะทำให้เหมือนแบบโอเค ถ้ามีผีมาเขาก็นอนไม่ได้
อ๋อเตียงมันเต็มแล้ว
ใช่เต็มเต็มแล้วและใช่และอย่างหนึ่งก็คือน้องๆเขาเหมือนเป็นทหารคอยปกป้องหนูตอนกลางคืน
เออดี
มาดิ ฉันจะปกป้องเอวาเองอะไรอย่างนี้
<laughs>
<laughs> โอเคพาไปดูมุมอื่น
เฮ้ยสิ่งแรกที่สังเกต
คืออะไรคะท่านเนท
ตัวนี้ครับจากสิงคโปร์
ไม่รู้
โอ้โหทิ้งเลยใจร้ายเฮ้ยอันนี้
รอเล่นรอเล่น
อันนี้น่าจะมาจากอันนี้โรงเรียนของเอวาใช่ไหม
ใช่โรงเรียนหนู Harrow International School ทุกวันจันทร์จะมีประชุม และเอวาก็ต้องใส่หมวกแบบนี้ แบบนี้เป๊ะเลย
ที่โรงเรียนเลย
ใช่ ทุกวันจันทร์ห้ามทำหาย
โอ้โหนี่น่าจะเป็นรูปที่แฟนคลับเอามาให้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ยังไม่ทั้งหมด จริงๆว่ามีห้องเก็บของอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเอวาไม่เคยทิ้งว่าจะเป็นการ์ด เป็น Post-it เป็นดอกกุหลาบหรือก็ตามที่แฟนคลับให้ทุกอันมีค่ากับเอวามากๆนะคะ อันนี้อยากนำเสนอมาก ขอพูดแป๊บนึงนี่คือตุ๊กตาที่หนูรักมาก เขาชื่อว่าโรเบิร์ต พ่อตั้งให้ อันนี้เป็นตุ๊กตาที่เก่ามาก แล้วก็น่าจะ
หอมไหมหอมไหม
ลองดม
อ๋อฮะ
ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเท่าไหร่
เออ
พ่อให้นะคะ daddy ให้ก็คือตอนนั้นต้องเล่าก่อนว่า เอวาประมาณ สิบห้า สิบหก แล้วมันมีสอบเรียกว่า ไอ จี ซี เอส อี เป็นเหมือนสอบแบบปลายภาคอะไรแบบนี้ แล้วทีนี้ตอนนั้นทุกคนไปนิวซีแลนด์หมดเลย มีเอวาคนเดียวที่ไม่ได้ไปประเทศนิวซีแลนด์ด้วย จำได้ว่าตอนกลับมาพ่อก็ซื้อให้มาเลยเขียนว่านิวซีแลนด์ตรงนี้ อันนี้ก็แฟนคลับให้เหมือนกัน
อ๋อเป็นดวงอาทิตย์
ใช่ แต่จริงๆไม่อยากได้อะไรเลยแค่มาหากันก็คือดีใจแล้วเอ้ยอันนี้อันนี้สำคัญอันนี้หลายคนไม่รู้อันนี้พี่เนทก็ไม่รู้
อืม
อันนี้เป็นตุ๊กตาที่ซื้อให้ตัวเองวันที่เล่นหกฉากพับจานวันแรกหนูจำได้ว่าซื้อให้แต่อยากซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองแบบเป็นแบบสัญลักษณ์ของแบบการทำงานในวงการบันเทิงวันแรกวันที่ได้ทำตามความฝันวันแรกเป็นตุ๊กตาตัวแรกที่ซื้อให้ตัวเองที่เดอะมอลล์จำได้เลย
อ๋อน่ารัก
โอเคมาดูต่อ
ใช่
นี่ก็คือทีวีนะคะซึ่งจะบอกเลยว่าไม่เคยใช้เลย
แต่รีโมททีวีมันหายแต่เอาเอาจริงๆนะอันนี้ดีที่ไม่ได้ดูเพราะเขาจะพูดว่าตอนที่คุณอยู่ในห้องนอนบนเตียงถ้าก็ว่าดูหนังมันจะทำให้ร่างกายกับสมองคิดว่าพอนอนบนเตียงไม่ต้องนอน
ใช่ ก็คือไม่ควรทำอะไรที่เหมือนแบบเป็นอะไรที่ active เพื่อที่สมองจะได้จำได้ว่าอันนี้เอาไว้นอนอย่างเดียว
ถูกต้อง
โอเค ข้อมูลใหม่นี่นะคะก็จะเป็น <laughs> collection อันนี้ก็พี่แฟนคลับให้เหมือนกันเอวาชอบเพราะมันสวยนี่ อันนี้ก็ เอาไว้เตือนตัวเองว่าเคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นอันนี้คือแบบชอบมากเพราะตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะโรงแรมเอวามันอยู่ตรงข้ามกับนี่เลยโตเกียวสกายทรี
โอ้โห
ไปทุกวันคือแบบเหมือนห้องนอนตรง่นี้เห็นโตเกียวสกายทรีอยู่ข้างนอกทุกวัน
โอ้เท เท่ครับแล้วอันนี้เฮ้ยอันนี้เอนคันโตใช่ไหม
ใช่หนูชอบมาก Encanto คือหนังดิสนีย์ที่เอวาชอบมากๆก็เลยซื้อเลโก้มาต่อเองนะ <laughs> ว่างไง
เท่ น่ารัก
อันนี้คือกล่องดนตรีนะคะเอวาเป็นคนที่ชอบกล่องดนตรีมากๆนี่อันนี้เป็น
เพลงพอไหม
เพลงเพราะชอบเบลเป็นหนึ่งในเจ้าหญิงที่ชอบที่สุด
อยากหาเจ้าชายจังเลย
อีกอันหนึ่งอันนี้มีแค่สองกล่องในห้องอันนี้อากงให้
โอ
ใช่วันนี้มีค่ากับเอวามากเพราะว่าตอนนั้นอากงไปญี่ปุ่นแล้วหนูไม่ได้ไปจำได้ว่ากลับมาอากงก็ซื้อให้
้
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็มีไฟด้วยเท่ อันต่อไปนะคะหลังจากมีอันนี้คืออะไรที่ว่าภูมิใจมากๆจริงๆอันนี้ไม่ได้ซื้อเองต้องบอกว่ามีพี่แฟนคลับให้เหมือนกัน
เฮ้ย เท่
ใช่โอเคต้องเล่าก่อนว่าใครดู เอ็ม วี ซี อยู่ในฝันแล้วบ้างยกมือขึ้น
ยกมือเน้นยกมือครับ
<laughs> ใช่เพราะว่าจริงๆในซี ยูในฝันมันมีหุ่นยนต์ตัวนี้เลยค่ะหน้าตาแบบนี้เป๊ะเพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันคือเขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเหมือนแบบบางอย่างถ้าพังไปแล้วมันก็เหมือนแบบแก้ไขไม่ได้ซึ่งมันก็เหมือนเนื้อร้องของเพลงและเอวาอยากได้มากเอวาขอซื้อเขาเป็นหมื่นนะนี่พูดจริงๆคนที่หา prop มาขอซื้อเขาไม่ให้เอวาก็เลยประกาศเลยใน story ไอ จี ว่ามีใครขายหรือรู้จักหุ่นยนต์หน้าตาแบบนี้ไหม
อ่า
แล้วอยู่ดีก็มีพี่แฟนคลับคนหนึ่งจำชื่อเลยว่าชื่อพี่สมจิตเขาส่งมาบอกว่าเขาไปดูให้ในเว็บเยอรมันมีขาย
เท
แล้วก็ส่งมาให้ประมาณเดือนหนึ่งอะหนูชอบสัญลักษณ์ของทุกอย่างที่เป็นครั้งแรกอย่างเช่นเข้าวงการครั้งแรก
่
เอ็ม วี ครั้งแรกการแบบก้าวแต่ละก้าวของเราอยากมีอะไรที่เป็น symbol ก็ดีใจมากต้องขอบคุณพี่สมจิตมากๆที่แบบไปหามาให้นะคะน่ารักมากๆเลยมุมนี้ก็จะเป็น my working table นะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคอมทุกคนดูดิคือ
มีโน้ตโอ้มีคีย์บอร์ด
นี่ แต่ไม่มีคอม คือก่อนหน้านี้มี MacBook อยู่ตรงนี้ แล้วเอวาก็จะต่อกับ MacBook แล้วเราก็จะใช้ เพราะเอวาชอบเขียนไดอารี่ แต่ก่อนจะเขียนไดอารี่ในสมุดจริงๆ แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมาเขียนแบบระบบออนไลน์แทน ก็คือในเว็บ ก็คือชอบใช้อันนี้พิมพ์ นี่จะเป็นมุมแบบ happy ของเอวานะคะ ก็จะมีเรียกว่าแบบล็อกเกอร์แบบ drawer นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ singing bowl ทุกคนดู
<gasps>
มันเป็นอย่างเงี้ย มันเท่มาก เพราะเหมือน
เสียงแบบดีมาก
มัน relaxing
เอาอีกที่หนึ่ง
บางทีพอเราเครียดพอเราฟังแล้วมันแบบผ่อนคลาย ฟัง จะหลับแล้ว
ใช่โอ้ยนี่เท่
ดีมาก แล้วบางแล้วบางทีเวลาหนูนั่งสมาธิ
ชอบ
หรือแบบกำหนดลมหายใจแล้วก็จะตีอย่างเงี้ย พี่เนทจะหลับแล้วนะคะทุกคน
ใช่
คือตอนนี้
สบายใจจริงๆชอบ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วเราก็แบบคือเอวาสนุกไม่รู้พี่เนทสนุกไหมเพราะเขา
สนุกดีครับหนู
เพราะเขาโดนบังคับมา อ๋อเปล่าหรอกเขาเสนอเขาเสนอตัวมาเอง
เออ มามาด้วยใจครับเออ
เอ้ยต่อไปนะจะให้ดู นี่ก็ที่แฟนคลับให้อีกแล้ว จริงๆก่อนหน้านี้จะมีดอกทานตะวันข้างหน้าด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีเพราะว่ามันหลุด อันนี้คืองานวันเกิดปีที่แล้วนะ ดูเขาตั้งใจทำมาก คือเอวาชอบเขียนไดอารี่ แล้วเขาทำเหมือนเป็นไดอารี่ให้เอวา ดูดิ นี่หนูเลยบอกว่าพี่เนทต้องทุ่มเทกว่านี้นะ พี่เนทเคยทำอะไรแบบนี้ให้หนูหรือเปล่า
<laughs> มีครับไม่ต้องเป็นห่วงน้อง
ไม่เห็นมี
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นมีดิ
มีนี่ความฝันเอวาอยากมีสวนสัตว์ของตัวเองเขาก็ทำให้ น่ารักมาก แล้วก็มีสมุดที่จะเอาไว้จด สาม สิ่งที่เอวารู้สึก grateful for in a day อย่างเช่นวันนี้เอวามีความสุขที่หนึ่งได้เจอพี่เนทสมมติ
เฮ้
<laughs> ไม่
ย
หนูแค่พูดเฉยๆสมมติโอเค
อ่าอ่าเรื่องสมมติละกันเออเออ
เออสมมติวันนี้มีความสุขได้เจอพี่เนท สองคือได้กอดแม่ สามคือได้เที่ยวกับเพื่อน
ใช
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
่
นี่คือหนังสือญี่ปุ่น เอวาเรียนญี่ปุ่นมา เพราะฉะนั้นเอวาก็จะฝึกเอง ช่วงที่ว่างแต่ก่อนก็คือนั่งอ่านหนังสือญี่ปุ่นแล้วก็แปลเอง จะใช้เว็บ translate แต่ว่าจะแปลใช่
เออแล้วก็ฝึกภาษา
เพราะว่านี่คือฮิรังคานะหนูอ่านออกได้หมดเลย แต่ว่าบางทีหนูแบบไม่รู้ความหมาย จริงๆไม่อยากทิ้งภาษาญี่ปุ่นเลย แต่ตอนนี้พูดได้น้อยลงมาก เพราะว่าไม่มีคนคุยด้วย
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะพาหนูไปเที่ยวญี่ปุ่นดีไหม
เอ้ยไม่จริงหรอกพี่เน
เออ
ท
ไปดิจะรออะไรครับหนู
แล้วก็ที่เหลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำความชื้นในห้อง เพราะว่าเป็นคนที่แบบจมูกแห้ง อันนี้ก็จะช่วย ขอโชว์อันนี้แป๊บนึงนะคะ อันนี้จริงๆแม่เป็นคนซื้อให้ เอวาเก็บไว้ดีเป็นสิบปีเลยนะ ต้องบอกก่อน อันนี้คือมีค่ากับเอวามากๆ เพราะว่าแม่ซื้อให้แล้วเหมือนเขาให้กำลังใจช่วงที่สอบ ไอ จี จริงๆเขาไม่มีหน้ายิ้มนะ ถ้าดูใกล้ๆคือปากกาวาดเอง
เฮ้ยน่ารัก
ใช่หนูวาดเองแล้วก็ be the star I know you are
อ๋อ
ก็คือเป็นดวงดาวแบบที่ฉันรู้ว่าคุณเป็นก็เลยชอบมากก็เลยตั้งไว้นะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะว่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆ แบบสร้อยพระแล้วก็มีรูปพระพุทธเจ้า เพราะว่าอยากให้มีอยู่ในห้อง แล้วก็มีหนังสือสวดมนต์นะคะ เล่มนี้เอวาชอบมากมีประมาณสามเล่มได้ เพราะว่ามีความแปลด้วย มีสร้อยพระสร้อยพระอันนี้ต้องบอกว่าเอวารักมากๆ เพราะว่าสร้อยพระอันนี้อาม่าใส่มาแปดปีแล้วอยู่ดีวันหนึ่งอาม่าก็ให้แล้วเอวาอยากได้มากแล้วหาไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือ
มีมูลค่าทางใจ
ใช่มูลค่าหลังจากถ้าเห็นตกก็เอามาคืนด้วยนะคะ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน การรีวิวเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่เป็นการเปิดห้องครั้งแรกของเอวา แต่จะบอกว่าจริงๆ ห้องนอนของเอวาเนี่ยก็ทำมานานมากๆแล้วนะคะ บ้านนี้ก็อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเอวาก็มี plan อยู่ว่าเอวาอยากจะแต่งห้องใหม่ค่ะทุกคน
เฮ้ยเท่
เพราะตอนเนี้ย
เออ
ห้องนอนเนี้ยคืออยู่มานานมากๆแล้วแล้วมันก็เก่าแล้วแล้วแบบไม่ได้ modern แล้วก็เลยอยากเปลี่ยนห้องมากๆตอนนี้ แล้วเราก็มีแอปพลิเคชันคู่ใจด้วยค่ะ ตอนนี้ที่ใช้ตลอด NocNoc นะคะ คือแอปพลิเคชันและเว็บไซต์นะคะ ที่มีทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านหมดเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า ยันวัสดุก่อสร้าง และยังเป็นแหล่งรวมความรู้ไอเดียและแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่อยาก renovate บ้านตัวเองค่ะ ไม่ใช่แค่เอวาใช้นะ ตอนนี้ห้องพี่ออมที่กำลัง renovate อยู่ข้างล่าง เพราะหลายคนอาจจะเห็นว่าพี่ออมจะแต่งงานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพี่อิดจะย้ายเข้ามาวันที่ สาม สิงหานี้นะคะ พี่ออมก็ใช้แอปพลิเคชัน NocNoc ในการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันด้วย ซึ่งเขาเนี่ยมีของให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มากๆค่ะ และที่ว่าชอบมากๆในแอปพลิเคชันก็คือ เขามี เอ ไอ ในการค้นหาตัวตนและสไตล์ของแต่ละคน เพราะแอปพลิเคชัน NocNoc นะคะ เขามี เอ ไอ ที่จะปรับแต่งระบบแอปพลิเคชันเนี่ยให้เข้ากับสไตล์เราเลย ทั้ง feed ทั้งเลื่อนบ้าน ทั้งแรงบันดาลใจนะคะ แม้แต่สินค้าที่เราสนใจเนี่ยหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะถูกปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ของเราหมดเลย เป็นเทคโนโลยีที่แบบ smart มากๆจริงๆ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ แล้วก็รู้ใจผู้ใช้งานมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน NocNoc นะคะ เราจะเจอแต่สิ่งที่เราชอบแรงบันดาลใจที่เราชอบ แบบเขาเหมือนคัดกรองมาให้เราหมดแล้วว่าเอ้ยเราชอบสไตล์แบบไหน ชอบเฟอร์นิเจอร์แบบไหน ชอบพื้นวัสดุแบบไหน เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรก็ตาม คือจะคัดกรองมาให้เราหมดเลยค่ะ เป็นแบบที่เราชอบเป๊ะๆเลย อย่างเอวานะคะ เอวาชอบสไตล์ Japandi ค่ะ ก็คือเป็นสไตล์ Japanese กับ Scandinavian นะคะ นอกจากทั้งหมดที่บอกไปแล้วนะคะทุกคน เขายังมีอีกอย่างหนึ่งคือ สมมติพี่เนทชอบพื้นสีใช่พื้นไม้แบบนี้
พื้นไม้แบบนี้แหละ
เขาก็จะมี reference แนะนำพื้นไม้อีกหลาย ๆ แบบให้เราเลือกในแอปพลิเคชัน เหมาะมาก ๆ นะคะกับสถานการณ์แบบนี้ที่หลายคนอยากสั่งของออนไลน์ไม่อยากแต่งตัวออกไปข้างนอก หรือไม่อยากเสียเวลาหาของบางทีแบบอย่างเอวาอย่างเงี้ยบางทีอะพูดตามตรงเอวากับพี่เนทคืองานเยอะมาก
ใช
รวม่ถึงพี่น้องเอวาด้วยเพราะฉะนั้นหลายครั้งเราก็ไม่มีเวลาที่จะออกไปดูเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ บางทีเราอยู่บนรถเราก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ และที่สำคัญมากๆ เขาเป็นแอปพลิเคชันที่ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งคือเราไม่ต้องกลัวโดนหลอกเพราะน้องๆเชื่อถือได้ บริการดี แถมเขายังมีบริการงานช่างต่างๆ ที่เกี่ยวกับบ้านด้วยค่ะ ก็คือครบแบบทุกวงจรเลยกับแอปพลิเคชันนี้ ทุกคนคะก็อย่าลืมไปโหลดแอปพลิเคชัน Knock Knock ด้วยนะคะ คือมันดีมากๆจริงๆ เข้ากับสไตล์เอวามากๆ พี่น้องเอวาทุกคนก็ชอบมากๆเลย แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเข้าไปในแอปพลิเคชันทำไมหน้าแอปของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขามีระบบ เอ ไอ ที่แบบเป็น Smart Technology ที่จะปรับแต่งหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยให้เข้ากับสไตล์ของเราทุกคนเลย อย่างเอวาชอบแบบนี้ พี่เนทชอบแบบนี้ เอิญชอบแบบนี้ แอปพลิเคชันข้างหน้าก็จะไม่เหมือนกัน Knock Knock Your Home Inspiration แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ ตอนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวว่าจะต้องขอตัวไปนอนแล้วนะคะ จริงๆก็คือเดี๋ยวต้องอาบน้ำอีก แล้วก็ใส่ชุดนอนแล้วก็ทุกอย่างอีกแล้วพี่เนทก็ต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือจะห้าทุ่มแล้ว แล้วอย่าลืมไทยมาได้ถึงล้าน sub
วู้จะทำอะไร
เอวาใจกระโดด
จะกระโดดลง
แล้วตอนนี้เอาจริงๆต้องขอบคุณแบบทุกคนมากๆเลยนะคะ แบบทั้งแฟนคลับพี่เนทแฟนคลับเอวาและทุกคนก็ชอบคอนเทนต์ที่ทำเอวามีความสุขมากที่ยิ่งเห็นเราทำคอนเทนต์ที่คนดูก็มีความสุขไปด้วยก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เอาจริงๆตอนนี้เริ่มไม่อยากให้ถึงล้าน sub แล้วเพราะกลัวจริงแล้วหนูว่าหนูว่าปีนี้น่าจะถึงแน่เพราะนี่จะเจ็ดแสน
แน่ ทุกคนขอให้สับถึงล้านก่อนสิ้นปีนะครับทำได้ในเชื่อทำได้เลย
ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่จะทำเพื่อทุกคนนะคะ
ทำได้
ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนขอบคุณน้องๆมากๆนะคะแอปพลิเคชันก็ไปโหลดกันเยอะๆเพราะว่าสะดวกสบายมากๆแล้วก็เขาเชื่อถือได้บริการดีแน่นอนแล้วขอบคุณพี่เนทด้วย
ทำได้ ด้วยความยินดีครับหนู
แล้วก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนกับการเปิดห้องเอวาครั้งแรกบนโลกออนไลน์ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย I love you big much.